โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาคูณเลขหก เจ็ดตัวนี้ด้วยความเร็วสูงนะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกดเครื่องคิดเลขตรวจทานให้ผมด้วยนะครับว่าถูกหรือไม่ครับป่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับคูณครับ สอง หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด สาม ห้า ช่วยกดเครื่องคิดเลขให้ดูด้วยนะครับว่าถูกหรือเปล่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็พบกับผมช่างแบงค์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้พาเพื่อนๆมาประดิษฐ์อะไรนะครับวันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆมาลับสมองครับด้วยเจ้านี่ครับตะไบครับโอ้ไม่ใช่ครับผม <laughs> วันนี้นะครับอยากพาเพื่อนๆมาลับสมองครับอยากจะพาเพื่อนๆมาคูณเลขห้านะครับคูณตัวเลขครับด้วยการคูณห้านะครับคูณยังไงให้เร็วที่สุดนะครับเลขจะยาวขนาดไหนคูณได้หมดครับเพื่อนๆคูณเลขห้ากันยังไงอ่ะมาดูกันเลยครับไป นี่เครื่องคิดเลขมาแล้วครับ โอเคปกติเราก็จะคูณกันอย่างนี้เนาะอันนี้ผมพูดถึงอะไรก็ช่างนะครับมาคูณกับห้า นะครับผลลัพธ์เท่ากับนะครับผมไปเจอโดยบังเอิญนะครับเทคนิคนี้นะครับผมเลยอยากมาแบ่งปันเนาะ แบบวันนี้ไม่ต้องไปเน้นผลอะไรมากครับคือเอาแค่ว่าฝึกสมองลับสมองกันดีกว่านะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับเมื่อก่อนนะครับผมจะคูณเลขผมจะคูณอย่างเงี้ยสมมติผมได้ตัวเลขมาสี่ ห้า หกนะครับ คูณห้านะครับก็จะตั้งอย่างนี้เลยครับสี่ ห้า หกนะครับคูณด้วยห้านะครับหก ห้า สามสิบทดสามนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้าบวกสามเป็นยี่สิบแปดทดสองครับ ห้า สี่ ยี่สิบเป็นยี่สิบสองถูกไหมครับถูกไหม เดี๋ยวลองตรวจด้วยเครื่องคิดเลขนะครับสี่ ห้า หก คูณ ห้า โอเค นะครับ ส่วน เทคนิคคูณแบบที่ผมไปเจอมานะครับแล้วผมอยากจะมาแนะนำนะครับคูณอย่างนี้ครับสี่ ห้า หก คูณห้านะครับเท่ากับโอ้ไม่เอาดีกว่าครับเลขมันเลขมันเหมือนกันนะครับ เลขมันเหมือนกันไม่เอาเอาเอาใหม่นะครับเป็นหก ห้า สี่นะครับคูณห้านะครับเท่ากับอ่าเดี๋ยวผมจะคูณให้ดูนะครับสาม สอง เจ็ด ศูนย์ เร็วไหมฮะเร็วไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาตรวจสิ นะครับมาตรวจสิว่าเฮ้ยทำไมมันเร็วแท้ นะครับเมื่อกี้ยังต้องตั้งต้องอะไรนะ หก ห้า สี่ ใช่ไหมครับ คูณห้า เนี่ยสาม สอง เจ็ด ศูนย์ครับถูกต้องนะครับ เอ๊ะช่างแบงค์คูณยังไงเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเลขแค่สามตัวมันอาจจะดูแบบอ่าถ้าเราตั้งอย่างนี้อาจจะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวลองเลขดูนะครับลองเลขตัวนี้ดูนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่ยาวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับตัวเลขเดี๋ยวผมสุ่มเอานะครับสี่ สาม สอง เจ็ด แปด เก้านะครับคูณห้าลองดูสินะครับอ่ะเริ่มกันเลยครับ สอง หนึ่ง หก อ่า สาม เก้า สี่ ห้า ถูกต้องไหมเอ่ย นะครับ สี่ สาม สอง เจ็ด แปด เก้า คูณห้า นี่นะครับ สอง หนึ่ง หก สาม เก้า สี่ ห้า นะครับ เพื่อนๆอยากจะรู้สูตรกันแล้วหรือยังครับว่าคูณยังไงนะครับ เห็นไหมตรงเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ มาเอามาเฉลยกันเลยนะครับ โอเคครับ เราก็มาเฉลยกันเลยนะครับ ก็ สูตรนี้นะครับ คิดง่ายๆคือว่าอะไรก็ช่างคูณห้านะครับ เท่ากับนะครับ อันนี้อะไรก็ช่างคูณห้านะครับ ให้หารสองครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับ ของตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นเลขคู่นะครับ ให้เติมศูนย์ตัวสุดท้ายครับ ถ้าเป็นเลขคี่ ให้เติมห้าตัวสุดท้ายครับ งงไหมฮะ เอาสองมาหารตัวเลขชุดนี้นะครับ หารได้เท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่ก็ช่าง สมมุติว่าเป็น x x x นะครับ ถ้าตัวสุดท้ายเป็นเลขคู่ให้เติมศูนย์ครับ ถ้าเป็น x x x ตัวสุดท้ายเป็นเลขคี่นะครับ ให้เติมห้าครับ อ่า เพื่อนๆลองตามผมช้าๆนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วก็ เจ็ด ห้า หก สี่ นะครับ คูณห้านะครับ อ่า คูณห้าเหมือนกันเท่ากับนะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะเป็นคี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่ อ่า เดี๋ยวผมหารยังไงนะครับ ผมจะหารอย่างนี้เลยนะครับ สองตั้งไว้ในใจนะครับ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่นะครับ สี่หายไปแล้วนะครับ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ ใส่สองเหมือนกัน แต่ตัวนี้ห้าใช่ไหมครับ ก็เอาสี่ลบห้าจะเหลือหนึ่งนะครับ หนึ่งก็ไปใส่ข้างหน้าหกนะครับ เป็นสิบหก ใน ใน ในล็อกต่อไปนะครับ อ่า นะครับ สอง สองแล้วได้สองตัวแล้วใช่ไหม คราวนี้เลขตัวนี้จากเลขหกกลายเป็นเลขสิบหกนะครับ ก็เอาสองหารสิบหก สองเท่าไหร่ สอง แปด สิบหกนะครับ ใส่แปดเลยครับ อ่า สอง แปด สิบหก ตัดไปครับ คราวนี้ เหลือเจ็ดนะครับ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปด ก็คือแปดมันเกินนะครับ มันก็เจ็ด อ่า มาลบกับเจ็ดไม่ได้นะครับ ก็ สอง สามเป็นหกนะครับ พอได้หกเสร็จ จบตัวสุดท้ายนะครับ เศษ เศษเท่าไรช่างมันนะครับ ใส่ห้าครับ เดี๋ยวเรามาตรวจกันสิ นะครับ ค่อยๆไปเลยนะครับผม เพราะว่า ผมว่า ลับสมองได้ดี ตอนแรกที่ผมได้เจอสูตรนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยว่ามันทำได้จริงเปล่า นะครับ แต่พอมาเรามาลอง เหมือนกับเราได้แบบได้ได้ไปรื้อฟื้น อ่า ระบบการคิดเลขในหัวเราด้วย ไปเขาเรียกไปขูดขี้เลื่อยครับ <laughs> โอเค สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ คูณห้า เท่ากับ สอง สอง แปด สาม ห้า ถูกต้องนะครับ โอเค มาดูตัวล่างนะครับที่ข้างหลังเป็นเลขคู่นะครับ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก นะครับใส่สามครับแล้วก็เอาหกมาวางนะครับแต่ของผมจะวางในใจแล้วเพราะผมจำได้นะครับ หกก็เป็นหนึ่งนะครับนะได้ช่องหนึ่งตัวแล้ว เหลือเศษหนึ่งเอาใส่กับห้าก็เป็นสิบห้าก็อีกช่องหนึ่งครับ สอง เจ็ด สิบสี่นะครับใส่เจ็ด นะครับเอาสิบสี่ลบสิบห้านะครับก็เหลือหนึ่งอีกก็หนึ่งใส่สิบหกครับ อีกช่องหนึ่งนะครับสาม เจ็ดและสาม เจ็ด สองช่องแล้ว แปดนะครับสิบหกพอดีนะครับไม่มีหนึ่งแล้วอะไรแล้วครับ คราวนี้สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ใส่สอง ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเลขคู่นะครับ ให้ใส่ศูนย์ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาตรวจกัน นะครับ อ่าเจ็ด ห้า หก สี่ นะครับคูณห้า ถูกต้องนะครับ สาม เจ็ด แปด สอง ศูนย์ โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้อะไรไม่มากก็น้อยกับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสงสัยในส่วนไหนนะครับรบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ช่างแบงค์ด้วยนะครับ โอเคครับขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ ป่ะเราไปบวกเลขกันต่อ